หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายภาพช่างสีนะครับ พระอาจารย์ศรีพรนะครับเป็นช่างสีของวัดบ้านเก่าบอนี่นะครับ ก่อนจะทำงานได้ก็ใส่หน้ากากแบบนี้นะครับเนี่ย เด้อพูดดังไม่ได้นะครับ มีญาติโยมมาเยี่ยมวัดบ้านเก่าบอนะครับจากอุบลราชธานีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตากำลังให้ธรรมะแก่ญาติโยมอยู่นะครับ เด้อนะครับ เป็นสีหยังครับนี่สีขาวหรือสีเหลืองนี่
สีคล้ายๆหินครับ
สีคล้ายๆหินนะครับ
คล้ายๆหินทรายหิน
กำลังโปรย พ่นสีนะครับให้เป็นสีคล้ายๆกับหินนะครับ ที่จริงก็ทำไปหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่คักใจนะครับ
สีมันเลอะตรงมาจากข้างบน
นะครับยังไม่คักใจพระอาจารย์ท่านก็เลยทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับช่างพ่นสีนะครับ ไม่ใช่ช่างใส่ลายป้ายสีนะครับนี่ช่างพ่นสีนะครับช่วงนี้พระอาจารย์มหาโอนะครับไป นะครับอบรมบาลีนะครับก่อนสอบนะครับปริญญาธรรมแปดประโยคนะครับ เพิ่งจะเรียนไม่กี่วันนี้นะครับก็เลยเหลือแต่ช่างอาจารย์ศรีพรนี่นะครับ แผนกสีนะครับนี่ เด้อมีฝีมือพิเศษนะครับ ห่วย คือพ่นห่างให้แท้
พ่นเป็นเม็ดครับ
พ่นเป็นเม็ดซื่อๆนี่บ่
ครับ
บ่ได้พ่นไม้เบิดเลยบ่
อ่า
แผนกน้ำปานะนะครับ
ครับ
คณะช่างเหมือนกันนะครับนำน้ำมาเสิร์ฟนะครับรับไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นี่พระอาจารย์ท่านว่าพ่นสีประตูใหม่นะครับนี่ ทำสีใหม่นะครับแล้วก็ทำธรรมจักรใหม่นะครับ พอดีสีมัน ร่วงลงมานะครับรถข้างล่างนี้นะครับก็เลย ต้องพ่นสีใหม่อีกนะครับ แต่พ่นห่างๆนะครับ สีมีสีใดใส่เพิ่มอีกบ่นี้
ครับมันสีหลายๆสีเพิ่มเข้าใส่กันแล้วมันจะสีกบ
โอ้นะครับ
มันยังมีหลายสีครับ
มีหลายๆสีมาใส่กันแล้วมันจะกรบเองนะครับแล้วก็งามเองนะครับ นะครับคนไม่เป็นงานศิลป์นี่มันค่อนข้างจะรู้เรื่องยากนะครับ เด้อนะครับ หลายแผนกหลาย ส่วนด้วยกันนะครับบางครั้งก็ถ่าย แม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่ทำครัวนะครับบางครั้งก็มาถ่ายคณะช่างนะครับ <laughs> อยู่หลายแผนกด้วยกันนะครับ แต่ว่าแผนกการศึกษานะครับยังไม่ถึงสักทีนะครับว่าจะไป ถ่ายนะครับครูบาอาจารย์ที่เรียนหนังสือแต่ก็ยังอยู่ไกลนะครับก็เลย ไม่เหมือนกับอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ เปิดประตูออกมาก็เจอคณะช่างเลยนะครับหรือว่าไปที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับช่วงเช้า นะครับก็ได้ถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆอยากให้ดูนะครับ ญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆนะครับไม่มีโอกาสได้ดูได้ชมก็อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับ ครูบาอาจารย์ที่อยู่มีหลายแผนกนะครับแผนกเดินจงกรมนั่งสมาธินะครับ ก็มีปฏิบัติธรรมก็มีเรียนศึกษา นะครับ ธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีนะครับแผนกก่อสร้างนะครับ ดูแลงานก่อสร้างของวัดนะก็มีนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ รูปไหนถนัดมาด้านไหนนะครับ ก็ทำงานตามบุพกรรมที่เคยสร้างมานะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับพระอาจารย์ศรีพรนะครับ